สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับผม ที่ที่ผมจะ สร้างบ้านให้พ่อใหญ่นะครับ หรือว่าเปิดโครงการสร้างบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทุ่งนาของพ่อตานะครับ ที่ผม ได้ไปหาคะแนนแล้วก็ถมที่ไว้นะครับเนี่ยครับบริเวณตรงนี้ก็น่าจะประมาณ1 ไร่นะครับ ผมนี่ครับตามมาดูครับ
อันนี้คือถมไว้แล้วนะคะถมตั้งแต่
ไว้แล้วครับถมไว้แล้วคือนี่
ปีที่แล้วนะคะ
ครับปีที่แล้วนี่นะครับ
ที่แล้ว
ผมไว้แล้วก็
ค่ะ
เป็นคะแนนจากการไปทัวร์มานะครับ ก็
ค่ะ
ใช้จ่ายทยอยให้นะครับ ไปเรื่อยๆนี่ผมจะทำตรงนี้นะครับผม
ค่ะ นะคะ
ทำบ้านให้พ่อใหญ่ก็บริเวณตรงนี้นะครับ น่าจะเป็น4 เสานะครับ ผม1 เสา2 เสา3 เสา4 เสาประมาณนี้ ก็น่าจะ กว้างนะครับ กว้าง9ยาว9นะครับ9คูณ9ประมาณนี้นะครับเพราะว่าบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะ อยู่ตรงบริเวณนาของพ่อตาพ่อแจ็คเองนะครับ ผมแล้วก็มีพ่อตาได้มานอนเฝ้าทุกคืนแล้วก็ มีสัตว์เลี้ยงอยู่นี่นะครับ แล้วก็ผมจะนำพ่อใหญ่นะครับ ถ้าทำบ้านเสร็จนะครับพ่อใหญ่ เสร็จแล้วผมก็จะนำมาอยู่ตรงนี้นะครับ คือปัญหาหลักตอนนี้นะครับ คือเรา ยังไม่มีไฟนะครับผมไฟยังไม่มีเราถ้าเราจะทำบ้านก็ต้อง ใช้เครื่องปั่นไฟไปก่อนนะครับ ผม
เพราะว่ายังไม่มีคะแนนมา
เครื่อง ครับ
ต่อไฟนะคะ
ต่อไฟคือเครื่องปั่นไฟนั้นเราก็ยังไม่ทราบคะแนนหรือว่าราคาที่แน่ชัดนะครับ
ต่อไฟ
เพราะว่าเราต้องถามช่างอีกทีนึง อาจจะเป็น ช่วงที่ถักเหล็กหรือว่าทำเหล็ก ผมก็น่าจะทำอยู่ในบ้าน ถ้าเป็นช่วงที่เราจะขึ้นเสาหรือว่าเชื่อมน่าจะได้เช่าครับเช่า
ค่ะเช่าเครื่องปั่นไฟ
เป็นเครื่องปั่นไฟ คือ ระยะทางมาตรงนี้ผมเคยถามช่างแล้วว่าไฟเข้ามากี่เสา ช่างเขาบอกว่าประมาณสัก6 เสาได้อย่างมากนะครับผม แต่ว่าด้วยความที่เรายังไม่มีคะแนน เดี๋ยวผมต้องไป หาคะแนนมาเดินเสาไฟอีกนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคืออยากให้บ้านเสร็จก่อน
ค่ะบ้านก็จะมีสี่เสานะคะบ้านพ่อใหญ่
บ้านของผู้ใหญ่ ที่เสา บริเวณตรงนี้คือที่ผมถมไว้หมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะนี่นะคะ
เป็นพืชผัก กว้างไปถึงตรงนู้นนะครับ ถ้า ทำบ้านผู้ใหญ่เสร็จหรือว่าถ้ามีคะแนนนะครับ ก็จะ ทำกระท่อมน้อยเล็กๆนะครับไปนอนเฝ้าครับผม ก็ ต้องรอน้ำใจจากแม่ๆนะครับ ช่วยนะครับ เติมคะแนนนะครับ ผมช่วยสร้างบ้านให้พ่อใหญ่ครับ
นี่คือบริเวณนะคะ ที่เราถมดินไว้แล้ว เสาก็จะประมาณสัก ต้นละ 3,500 คะแนนนะคะ
3,500 คะแนนประมาณนะครับผม
แต่บ้านพ่อใหญ่ก็จะเอา4เสา
สี่เสา
นะคะ
เสาก็มีกันศาสตร์เล็กๆข้างหน้านะครับอันนึงเราจะทำ หันหน้าไปฝั่งนู้นนะครับเนาะ หันหน้าไปฝั่งนู้นครับกำยาวอย่าง คือก็ฝากแม่ๆนะครับช่วยเป็นสะพานบุญนะครับร่วม สมทบทุนนะครับสร้างบ้านให้พ่อใหญ่ทองคำด้วยนะครับผมก็น่าจะ พรุ่งนี้ก็จะเตรียมของเนาะมีตะกงตะกร้านะครับจัดหาผลไม้มาไว้นะครับน่าจะเป็น มะรืนนี้นะครับผมก็อยากจะ มีบ้านให้พ่อใหญ่นะครับพอได้หลบแดดหลบฝนนะครับผม ก็ฝากแม่ๆนะครับท่านเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่วยสมทบด้วยนะครับผม อยากให้พ่อใหญ่ได้มีที่อยู่นะครับมีบ้านเหมือนคนอื่นเขานะครับผม พอได้ไม่เปียกนะครับหน้าร้อนก็ไม่ร้อนนะครับตรงนี้ก็ อาจจะสะดวกนะครับเพราะว่า บริเวณตรงนี้เป็นที่นาของเราเองครับไม่ได้อยู่ข้าง ริมถนนแล้วรถสาธารณะไปมานะครับผมน่าจะปลอดภัยนะครับผม
นี่นะคะบริเวณนะคะ ที่เราจะมาสร้างบ้านให้พ่อใหญ่ พื้นที่ตรงนี้เลยนะคะ
บริเวณตรงนี้นะครับที่เราจะทำบ้าน เปิดโครงการให้พ่อใหญ่ครับ ก็มะรืนนะครับมะรืนนี้ก็น่าจะได้ เริ่มโครงการนะครับคือพาแม่ๆมาดูพื้นที่ก่อนนะครับว่า ตรงที่เราถมไว้เป็นยังไงนะครับผมก็ธรรมชาติดีนะครับอยู่ตรงนี้ อาจจะลมก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับค่อนข้างที่จะเย็นแต่ก็นั่นเลยครับคือขาด เฉพาะเรื่องไฟครับ ต้องใช้เครื่องปั่นไฟก่อนครับผม บริเวณก็ประมาณ1 ไร่นะครับ ถมไว้
พ่อใหญ่ก็จะเริ่มเปิดไลฟ์ขายผลไม้ เป็นมะรืนนะคะ
มะรืนนะครับวันนี้วันที่
มะรืน
12 น่าจะเปิดวันที่
ที่ 14
14 นะครับผม
พฤษภาคมนะคะ
พฤษภาคม น่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะจัดของหาซื้อตะกงตะกร้านะครับเตรียมการนะครับผม
ค่ะ
ก็เรียนเชิญนะครับแม่ๆมาร่วมสมทบไม่ว่าจะเป็น ช่วยเป็นเสานะครับแม่ๆครับหรือว่าจะช่วยเป็นสันไทยก็ได้นะครับคนละแผ่น2
ค่ะ
แผ่นหรือเสาคนละเสาหรือครึ่งเสานะครับหรือเป็นเหล็กนะครับ
ค่ะคนละครึ่งเสาก็ได้นะคะ
ได้ครับได้คนละเส้น
<laughs> ค่ะ
สองเส้นถือว่าได้ร่วมทำบุญกับพ่อใหญ่นะครับได้มีบ้าน
คนละเหล็กเส้นสองเส้นก็ได้นะคะ
ก็ได้ครับได้ไม่เป็นไร ก็ช่วย กันฝากไว้แม่คนละไม้คนละมือนะครับเนาะแม่ที่มีเมตตาครับที่มี
เมตตาต่อพ่อใหญ่นะคะ
พ่อใหญ่นะครับผมก็ฝาก ทางช่อง YouTube นะครับพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับ เราก็จะ ไลฟ์เป็นช่วงเช้าเนาะ
ค่ะ
ประมาณ ถ้าเริ่มเปิดร้านก็จะประมาณ 10 โมงเช้าครับผม เป็นต้นไปนะครับเราที่เราไลฟ์ตอนเช้านะครับ คือเรา กลัวจะไม่หมดครับ เราก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับบริเวณพื้นที่ของเรานะครับพาแม่ๆมาดู นะครับ ถ้าเราเดินเสาไฟก็จะ มาจากนู้นนะครับคนหญิง ก็
แล้วเราไปดูทางเข้าไหมคะทางเข้า
ไปครับ ทางเข้าก็
ถนนทางเข้านะคะ
เข้าสองทางครับเข้าได้สองทาง ทางนี้ก็เข้าได้ครับ
ฝั่งนี้นะที่รถจอดอยู่ก็เข้าได้นะคะ
รถจอดก็เข้าได้ครับฝั่งนี้ก็เข้าได้ครับ
ค่ะ เราจะไปดูทางเข้ากันนะคะ นี่
เป็นพื้นนานะครับสวนผสมของพ่อตา
เป็น ค่ะ
ของพันแจ็คเองนะครับ ผม มาอยู่ไร่อยู่นาอากาศก็จะ
นี่ค่ะ
สดชื่นครับผมมีสระน้ำแล้วก็ มีพืชผักนานาชนิดนะครับ สวนครัว สัตว์เลี้ยงหลายอย่าง
นี่ก็ทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ
นี่ครับทางเข้าอยู่
ค่ะ
นี่ครับระยะทางที่มองเห็นที่เรามานะครับผมประมาณ ตามที่ถามช่างไฟผมเกินไปนะครับ ประมาณ5 ถึง 6เสานะครับ เป็นเสาใหญ่นะครับ เสาใหญ่คือเสามาตรฐานเลย
เสาไฟนะคะ5 ถึง 6 เสานะคะ
เสาไฟ แต่เรื่องไฟเราจะ
นี่นะคะถนน
ชะลอไว้ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าคะแนนเรายังไม่มีนะครับ
นี่ค่ะถนนทาง
นี่คือหนทางที่เราจะมา
ถ้ามาจากบ้านขี้ตุนนะคะก็จะมาทางนี้นี่ค่ะ
คือเส้นทางบริเวณนี้ คือที่ผมอยากมาทำตรงนี้เพราะอะไรนะครับ คือหนึ่งเข้าออกสะดวกเพราะว่า ออกทางนี้ก็ได้ครับ เข้ามาทางนี้ก็ได้
ค่ะ
ทางนู้นก็จะไปเจอถนนใหญ่เหมือนกันครับ
นี่นะคะ
คือเวลาเรามาจากทัวร์หรือว่าเราไปแห่การแห่งาน สมมุติเรามีรถใหญ่ครับเนาะมันจะได้ออก
เข้าออกง่ายนะคะ
ง่าย ครับออกง่าย แล้วก็ ผมคอนแจ็คเองจะชอบอยู่ แบบธรรมชาติ
นี่ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะคะ
ครับช่วงหน้าฝน
ก็ต้องรีบสร้างบ้านให้พ่อใหญ่เพราะพ่อใหญ่ตากฝน
ครับคือจะเสร็จเร็วหรือช้านั้นก็อยู่ที่ ความเมตตาครับความเมตตาของแม่ๆนะครับ
แม่ช่วยกันนะคะ แม่ตามแม่ช่วยกัน
ใจผมก็อยากจะให้เสร็จเร็วเพราะว่า ฝนก็เริ่มตกนะครับ
นี่ก็ฤดู
ถ้า
หว่านข้าวใช่ไหมฤดูหว่านข้าวนะคะ
ครับฤดูหว่านข้าวแล้วนะครับ นี่แหละครับหนทาง
ฝนก็ตกบ่อยนะคะวันนี้
ที่เราเข้ามา ก็ระยะทางก็เกือบกิโลนะครับ เกือบโลได้
ค่ะ
แต่เปิดว่าเป็นเสาใหญ่ ทางช่างก็ประมาณ 5 ถึง 6 เสา ทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า มีไฟนะครับ สมมติว่ามีไฟมาผมก็จะ เดินท่อประปามาครับแต่ถ้ายังไม่มีไฟมา ผมก็จะทำเป็น ไอ้หัวกะโหลกของเครื่องสูบน้ำนะครับ พอได้ น้ำดื่มน้ำตอนกลางวันครับผมสระน้ำธรรมชาตินะครับสะอาดน้ำสะอาด ประมาณนี้นะครับผม
มีสระน้ำไว้ให้พ่อใหญ่ด้วยนะคะ
สระน้ำไว้พ่อใหญ่
สระน้ำค่ะ
คือถ้า
พ่อใหญ่ก็จะกินน้ำตรงนี้นะคะ
ครับ
ถ้าพ่อใหญ่ได้บ้านตรงนี้แล้ว
คือจะเป็น ครับ
บ้านบริเวณนี้แล้วพ่อใหญ่ก็จะได้กินน้ำตรงนี้นะคะ
ตรงนี้เลยครับ คือจะเป็น จะทำเป็นเครื่องสูบน้ำ แบบใช้เครื่องตัดหญ้าแล้วก็ดูดเอาสายยางขึ้นมาก็ใช้พ่อใหญ่กินบริเวณตรงนี้ น้ำธรรมชาตินะครับสะอาดมาก ครับผม แม่ครับก็สุดท้ายนี้ก็ฝากแม่ๆนะครับ ผู้ใจดีผู้ใจบุญนะครับ ผู้ที่ จะร่วมทำบุญกับพ่อใหญ่นะครับ สมทบทุนสร้างบ้านนะครับ ก็ฝากแม่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หนึ่งคนหนึ่งท่านก็ช่วยได้นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นเสานะครับ หรือว่าจะเป็น สันไทยนะครับ ผมก็เรียนเชิญแม่ๆเข้ามา ร่วมป้อนผลไม้นะครับ วันที่
14 พฤษภาคมค่ะ
14นะครับ ผม
จะเปิดไลฟ์
ครับ
สร้างบ้านให้พ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่จะได้มีบ้านอยู่นะคะ
พ่อใหญ่ ครับ ก็ฝากแม่ๆเมตตาด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณที่รับดูรับชมคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ